สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นเห็ดแฟนซีกันค่ะ สวยน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง เห็ดแฟนซีของเรานะคะ วันนี้น่ารักมากๆเลย เราใช้ริบบิ้นสามสีนะคะในการพับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตรงที่เป็นก้านนะคะ สีขาว ตรงนี้นะคะ เราใช้ริบบิ้นสีขาวเบอร์สองค่ะจำนวนสองเส้น แล้วเราก็นำมาแบ่งครึ่งเป็นสี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะ ส่วนตรงโคนเราใช้ริบบิ้นสีทองค่ะ เบอร์สองจำนวนหนึ่งเส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ สิบ นิ้ว ส่วนข้างบนที่เหมือนล่มค่ะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองเหมือนกันค่ะจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับเห็ดแฟนซีกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำก้านของเห็ดค่ะ จะเริ่มจากริบบิ้นสีขาวนะคะ สี่เส้นนำมาเรียงกันและเอาปลายทั้งสองด้านมาประกบและแบ่งครึ่งค่ะ ต่อไปเราจะทำฐานสี่ จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้นค่ะ ใช้เส้นที่สองขวามือนะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สาม เราก็จะนำมาคล้องข้างล่างของเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ อาจจะดูมันเล็กนิดนึง เส้นที่สี่ค่ะ เราจะรอดช่องของเส้นแรก แล้วกางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำฐานหกโดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ที่เป็นเส้นคู่ข้างล่าง หยิบมาหนึ่งเส้นพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เส้นขวามือหยิบขึ้นมาแล้วก็เฉียงไปทางซ้ายมือบน เส้นข้างบนเฉียงลงมาซ้ายมือล่าง เส้นสุดท้ายนะคะก็คือเส้นที่สี่ เราจะนำมาลอดช่องล่างค่ะ คือช่องนี้แล้วก็ดึงค่ะ จากนั้นก็บีบโคนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นนะคะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ แล้วหยิบเส้นที่สองค่ะ ขวามือขึ้นมาทับเส้นแรก เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม จะมีอยู่สี่เส้นข้างบนนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะวางริบบิ้นลงข้างล่าง โดยใช้เส้นในสุดค่ะ ทิ้งลงมาจากนั้นก็หยิบเส้นถัดไปข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่ เราจะทำแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย วนไปจนกว่าริบบิ้นข้างล่างจะหมดค่ะ ทีนี้เราก็หยิบริบบิ้นข้างล่างมาหมดแล้วนะคะ จะมีอยู่สี่เส้น เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เหลือแค่สามเส้น แบบนี้นะคะ มีอยู่แค่สามเส้นข้างบน จากนั้นหันมาด้านนี้ค่ะ จะมีห่วงนะคะ ตรงนี้ให้ดึงห่วงขึ้นมาสามเส้นนะคะ แบบนี้เลย เราจะใช้เส้นแรกคือเส้นในสุดค่ะ ลอดช่องแรก เส้นที่สองค่ะ ลอดช่องแรก แล้วก็ไปออกในช่องที่สอง เส้นที่สามค่ะ ลอดช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่สาม จากนั้นก็ค่อยๆถอนมือออกมานะคะ จะขยุมขยุมแบบนี้ ตรงไหนพลิกก็ให้พลิกกลับให้ถูกที่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ในขณะที่พลิกนะคะ เราตีๆให้มันฟูขึ้นค่ะ เพื่อจะเห็นช่องด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่องด้านล่างเดี๋ยวเราจะทำการสานริบบิ้นค่ะ เราจะหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ขอให้ฟูอีกหน่อยนึง หยิบหนึ่งเส้นค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ คือเส้นนี้ แล้วลอดช่องค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปเราจะทำไปทางขวามือนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วลอดช่องค่ะ อย่างนี้นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วลอดช่อง และให้เพื่อนๆนะคะ นับในใจ เส้นที่หนึ่งถึงเส้นที่แปดค่ะ จะได้ไม่หลงนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบแปดเส้นค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอานิ้วชี้ด้านซ้ายมือค่ะ สอดเข้าไปข้างในแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมค่ะ อีกหนึ่งรอบ อย่าลืมนะคะ นับในใจ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ริบบิ้นอาจจะ ม้วนมาปิด นี่ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็ รอดหนึ่งเส้นเหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ พอเราทำชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาค่ะ ริบบิ้นก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดอย่างนี้นะคะ ให้เราดึงริบบิ้นข้างบนค่ะ ดึงทีละเส้นนะคะ เพื่อให้ตัวตรงกลางกระชับขึ้นแล้วก็ไม่มีรู ค่อยๆดึงให้สวยงามค่ะ พอดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลืมว่า จะต้องใส่เหรียญมาใส่ตอนที่เราดึงกระชับอาจจะใส่ยากนิดนึงค่ะ ก็ค่อยๆดันลงไปนะคะ และเดี๋ยวก็จัดทรงอีกทีนึงค่ะ ให้รูปร่างสวยเหมือนเดิม ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บริบบิ้นที่อยู่ข้างบนนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เพื่อทำการเก็บริบบิ้น หยิบหนึ่งเส้นนะคะ นับไปทางซ้ายมือ หนึ่ง สอง และสามค่ะ สามเส้นนะคะ แล้วเราก็วางพาดค่ะ อย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบเส้นถัดไป นับ หนึ่ง สอง สาม พาดค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้น พอเราเหลือริบบิ้นเส้นข้างบนสามเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นค่ะ โดยใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ รอดช่องแรกค่ะ ช่องแรกนี่ก็คือช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ นะคะ เข้าไปเลยในช่องแรก เดี๋ยวต่อไปค่ะ เส้นถัดไปคือเส้นที่สอง เข้าช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องแรกนะคะ แล้วไปออกในช่องที่สามค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ ไปตาม แนวของเขาค่ะ โดยหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วมองตามแนวของเขา เราก็จะเก็บไปตามแนว ขึ้นไปจนสุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้สุดแบบนี้เลย แล้วก็ทำเส้นถัดไปค่ะ เหมือนเดิม รอดช่องไปตามแนวนะคะ และอย่าลืมดึงให้กระชับด้วยค่ะ แล้วเราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้น พอเราทำครบแล้วเราก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออก ตอนนี้เราก็ได้ก้านของเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำโคนของเห็ดโดยตัดแบ่งริบบิ้นสีทองค่ะ เป็นสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ตัดปลายให้แหลมนะคะ ตรงก้านนี้ให้ใช้ด้านที่เป็น รูตันๆนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่อง บน บนสุดเลยค่ะ คือช่องนี้นะคะ จากนั้น ก็เสียบริบบิ้นไปตามแนวของเขาค่ะแล้วออกในช่องที่สาม แบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าตรงที่ เราจะทำตรงนี้ก็คือช่องที่เขาเป็นตันๆไม่ใช่เป็นรูค่ะ พอทำเสร็จหนึ่งช่องนะคะเราก็ตัดหนึ่งทีค่ะจากนั้นก็ทำต่อกันเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในแนวของเขาออกในช่องที่สามค่ะ แล้วก็ ตัดริบบิ้นนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะสอดเข้าไปในช่องข้างบน แล้วก็ สอดไปตามแนว อันนี้ก็เป็น ช่องที่สามแล้วนะคะ แล้วก็ตัดออกเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆทั้งแปดเส้น ซ้ำๆกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ พอเราทำครบทั้งแปดเส้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินที่ไม่สวยนะคะออก แล้วเราก็จะได้โคนของเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำหมวกของเห็ดนะคะน่ารักมากเลย เราเตรียมริบบิ้นเอาไว้สี่เส้นค่ะเดี๋ยวเราจะเรียงกันนะคะโดยใช้เทปใสค่ะ ในการเรียงริบบิ้นนะคะ เราจะ วางริบบิ้นเส้นแรกค่ะโดยเอาตรงที่ไม่เป็นลายนะคะลงไป นี่นะคะแล้วก็ให้เหลือ ตัวเทปใส แปะเส้นที่สองด้วยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ และเดี๋ยวก็นำไปแปะสองเส้นที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็จะได้ริบบิ้นแผ่นใหญ่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการตัดให้เป็นทรงกลมนะคะให้เอาอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นทรงกลม มาตัด แบบนี้นะคะหรือถ้ามั่นใจ ว่าเราสามารถตัดเองให้เป็นทรงกลมได้ก็ ตัดได้เลยค่ะ เราก็ได้ทรงกลมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัดปลายให้สวยงามอีกนิดนึง จากนั้นค่ะ เราจะตัดตรงกลางค่ะ ตัดเข้าไปนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการพับ ให้เป็น กรวยค่ะ ก็จะเป็นรูปหมวกนะคะ ให้เอา กาวร้อนค่ะ ยิงนะคะ หรือจะใช้ เทปกาวสองหน้า แต่เทปกาวสองหน้าจะทำให้ริบบิ้นมันดีดตัวออกค่ะ ให้ใช้กาวร้อนดีกว่า แล้วก็บีบลงไป ให้ระวังกาวด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก ให้หาอะไรมาบีบๆค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาไปคลุมที่ เห็ดของเราค่ะ นี่นะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่า ตรงที่เป็นรูค่ะ นี่ตรงนี้เป็นรูนะคะ ก็จะเห็นเหรียญนะคะ ตรงนี้ เราจะเอาเป็นส่วนที่แปะตัวหมวกเห็ดค่ะ นี่ค่ะ แปะหมวกลงไปเลย เราก็จะได้เห็ดแฟนซีนะคะ น่ารักมากๆเลย แบบนี้ค่ะ ยิ่งเห็ดมีหลายๆสียิ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็ดแฟนซีของเรา